สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมกู้ระเบิด ใน part ที่ 4 แล้วนะฮะ โอ้โห ก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ผมก็ได้กู้ระเบิด ลูก สุดท้ายตอน เวลาประมาณ 4 นาทีกว่าๆนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชม ไปพบกับความยากระดับ 2.3 นะฮะนั่นคือ One Start Up นะครับ มันจะเป็นยังไงไม่รู้ ไปดูกันเลยดีกว่า มาแล้วครับ ระเบิดลูกแรก เราจะกู้ได้หรือเปล่า โอ้ my god ชิบหายแล้ว ขอดูคู่มือหน่อยสิ คู่มือมันอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วครับ คู่มือนะฮะ อะไรก่อนดิ เอาเป็นไอ้นี่ก่อน มีตัว C ตัว C หันตามธรรมชาตินะครับ ยิ้ม ดาวดำแล้วก็ตัว B นะ เอาตัวไหนก่อนดีครับตัว ยิ้ม ตัว C ไม่ใช่วะ ตัว B C ดำโอเค แล้วก็ มีสายนะครับควบกันอยู่3สาย สายควบกันอยู่3สายใช่ไหม ไหนสายควบกันอยู่3สาย ถ้าไม่มีสายสีแดงนะครับให้ตัดสายไฟเส้นที่2ก็มีนี่หว่า ถ้าสายไฟอันสุดท้ายคือสีขาวให้ตัดสายไฟเส้นสุดท้ายนะครับ ไม่มีครับ ถ้าสายไฟสีน้ำเงินมีมากกว่า1เส้น ให้ตัดสายไฟเส้นเงินเส้นสุดท้าย ไม่ใช่วะ ให้ตัดเส้นสุดท้ายเหรอ เฮ้ยเส้นสุดท้ายจริงด้วย มาต่อกันเลยฮะหน้าจอ หน้าจอ โอ้ชิบหายแล้วหน้าจอ หน้าจอมันอยู่ไหนวะเจอแล้ว เขาว่าถ้าหน้าจอขึ้นเลข4นะครับ ให้กดตำแหน่งที่4ก็คือเลข1นะ นี่ผ่าน ขั้นตอนที่2นะครับถ้าหน้าจอขึ้นเลข3ให้กดตำแหน่งที่1ก็คือเลข2นะ เขาว่าถ้าหน้าจอขึ้นเลข4นะครับ ไปขั้นตอนที่3อ่ะถ้าหน้าจอขึ้นเลข4ให้กดปุ่มที่มีเลข4นะก็คือปุ่มสุดท้ายนะครับ ผ่านเว้ยถ้าหน้าจอขั้นตอนที่4นะครับถ้าหน้าจอขึ้นเลข1นะครับ ให้ทำตามเหมือนขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1ชิบหายแล้วขั้นตอนที่1มันทำไงวะ เอ้ยชิบหายแล้วครับ เอ้ย โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ หน้าจอขึ้นเลข2ให้ทำตามขั้นตอนที่2เออ ถูกเว้ย ทำไงต่อเนี่ยโอ้โหไอ้นี่นี่ยาก แย่แล้วไฟแดงกระพริบ ไฟแดงกระพริบ กดสีน้ำเงิน เฮ้ยถูกด้วย เดี๋ยวเข้าแย่แล้ว <laughs> เกือบจะได้แล้วเชียว ไม่ได้ครับ โอ้โห ไม่ยอมแพ้ครับ ลูกที่2แกโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เอาอะไรก่อนดีนะ ง่ายสุดคือสัญลักษณ์นะครับ มาสัญลักษณ์ก่อนเลย สัญลักษณ์นะครับมีเลข6นะครับตัว P กับด้าน ตัว X ผสม I นะครับ แล้วก็ ยานเอเลี่ยนนะครับ กดตัวไหนก่อนเลข6โอเค นี่ แล้วก็ตัว X นะครับ อุ้ยยานเอเลี่ยนเหรอ แล้วก็ตัว X มาถึงไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ยิงไปใหญ่เลย ตาราง เดี๋ยวก่อนนะตารางอยู่ แถบที่3อ๋อไอ้นี่แหละ ไม่ใช่ แล้วปุ่มสีแดงนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวปุ่มสีขาว เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ลง ลง เออ ขึ้น โอเค โอเค ขึ้น ขึ้นเปล่าวะ ไหนขึ้นวะ ก็ขึ้นแล้วนี่วะ ขึ้นอีกที ขึ้นอีกทีไป ขึ้น โอเค ซ้าย โอเค ขึ้น เออ แหม โอ้แบบนี้ ผมโมดุลนะฮะ เร็ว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 ผมโมดุล ปุ่มโมดุลปุ่มโมดุล ปุ่มโมดุล ไหนดูดิปุ่มโมดุล เออเจอแล้ว ปุ่มสีขาว ไม่ใช่ว่ะ กดค้าง แถบขึ้นสีเหลือง มีเลข5นะครับ 2 1 0 9 8 7 6 5โอเค ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ เร็ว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  เหลือเวลา1 นาทีนะ ให้กดตำแหน่งที่4โอเค โอเค แล้วดิ เลข2เอา หายละ โอ้ยไม่ทันแน่เลย เลข2ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันว่ะแม่งเกือบจะผ่านแล้ว เวลาไม่พอนะครับ โอ้ย ชิบหายแล้วครับ โอเคชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นกันต่อไปนะครับ เอาอีกแล้ว ขอข้ามเลยเพราะว่า ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องนะครับ เอาไม่ใช่วะ ขอข้ามนะครับขอข้าม เอากัน แล้วเข้าใหม่ ไป เร็ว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  โอเคไอ้นี่ก็ยังพอผ่านได้อยู่ โอเคอย่าคิดเยอะนะครับเราไปสัญลักษณ์กันต่อ สัญลักษณ์ก็มี ตัว C กับด้าน ตัว H ยานเอเลี่ยนและสายฟ้า กดตัวไหนก่อนวะ ยานเอเลี่ยนคงไม่ใช่นะครับ ตัว H ตัว C กับด้านเหรอ พอกดตัว C กับด้านโอ้ไม่ใช่วะ สวยแล้วครับ สายฟ้าเหรอ เฮ้ยสายฟ้าว่ะ ยานเอเลี่ยน เออยานเอเลี่ยน นี่โอเค ต่อไปก็ตารางนะครับ โอ้ตารางนึกว่ามันยากนะแต่ความจริงมันง่ายนะ โอเคเจอแล้ว ตาราง อยู่ตรงสุดท้ายนะครับ ไหนวะ สุดท้าย ทางเดินสีขาวอยู่ตรง ลง หันซ้าย โอเค ลง โอเค ซ้าย 1 2ลง หัน ซ้าย ใช่ป่ะ โอ้ยไม่ใช่ว่ะ ไปอีกนะฮะ โอเค ลง นี่ โอ้ย ต่อไปก็ตันหน้าจอนะครับ หน้าจอหน้าจอหน้าจอ เจอแล้วฮะ ให้กดในตำแหน่งที่4นะครับเลข4นะฮะ โอเคคือเลข2นะครับ โอเคเลข2ตำแหน่งสุดท้าย เกือบได้เกือบได้ โอ้โหไอ้นี่ยากเข้าไปใหญ่แล้ว ออฟออฟออฟ มา ขอผ่านนะครับเพราะว่าไม่รู้เรื่อง เอาอีกแล้ว อันนี้อาจจะกู้ได้ก็ได้ ใครไปรู้เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะครับ อันยากสุด เลข2โอเค เลข3 กดปุ่มในตำแหน่งที่3ก็คือ เลข2นั่นเอง เลข1โอเค เลข1 โอเค โอ้โห มาถึงตารางกันบ้างนะฮะ ตาราง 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 ไหนวะ ตาราง เจอแล้วตาราง คาดบาทอยู่2อันนะครับ แล้วมีจุดสีขาวอยู่ตรงนู้น ไม่ใช่ ลงไป ลง โอเค เอา 1 2 3เฮ้ย กูดูผิดว่ะ โอ้ ชิบหายเลย โอเค ดูใหม่ ขึ้น 1 2 3 ลง 4 5 6 7 8 9 10 11 2 10 3ใช่ป่าวะ 2 3ยังวะ โอ้ โอ้กูกดซ้ำ2รอบอะ โอเค ต่อไปสัญลักษณ์ ไม่น่ามือบอลไปกดซ้ำ2รอบเลย มาสัญลักษณ์นะครับ ตัว B กับด้าน เดี๋ยวเข้าสิ ดูตัว P ก่อน เอา อาย ชิบหาย ชิบหายเอ้ย มาถึงลูกนี้ ต้องทำให้ได้ เริ่มจากตารางก่อน ต้องทำให้ได้ อย่าหัวร้อนครับ ใจเย็นครับ ตาราง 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 โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้น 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 เอาลง ลง ลง ไป ไป ขึ้น โอเค โอ้ ตรงไหนวะเนี่ย เลข3กดในตำแหน่งที่3คือเลข3นะครับ โอ้ตำแหน่งที่4โอเคตำแหน่งที่3คือเลข2นะครับ เลข1เลข1โอเค ขั้นตอนที่ เลข3โอเค ขั้นตอนสุดท้าย โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2เอา ไม่ ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2คือเลข2ตำแหน่ง ที่2คือเลข1ตำแหน่งที่3คือเลข1ให้กดตำแหน่งที่1คือเลข3โอเค ผม โฮปุ่มโฮ เร็วเข้าเร็วเข้า ปุ่มโฮ โอเค เลข4 5 4โอเค สายเร็วนะ เกี่ยว6สายว่ะ เอ้ย โอ้โห เสี้ยววินาที ฮ่า ฮ่า โอ้ ผ่านได้ยังไงวะ โอ้โหเหลือเวลา 0.50 วินาทีโอ้โห สุดยอดจริงๆว่ะ โล่งใจแล้ว อ่ะ โอ้ยเหนื่อยวะเอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็ ผมจะทำการตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับกับระดับความยาก 2.4 นะฮะโอ้โหมันจะยากสักแค่ไหนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาดูนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไซโยนาระครับผม